ไปหาหน่อไม้ไร่หุ่นพุ้น ขึ้นเขาภูเขา ได้ละ ได้ละบ่ พอแกงพออ่อมเบิดละบ่ เนาะ ขึ้นภูขึ้นเขาขึ้นโคก เอาอีหยังแหน่ ขุดเอา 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 มันจั่งได้หน่อนางดิน หน่อนางดินมันจั่งแซ่บ หน้านี่หน้าหน่อไม้ หน่อไม้ไร่หุ่น หาแบบนี้แหละ น้อยหลายก็ใบ้บ่ปอกบ่เป็นแหละเนาะ หาหน่อไม้ตามนี่ละ มันแซ่บ ไป ลอกขึ้น ลอกขึ้นไปเทิงภูเทิงเขาพุ้น มันกำลังออกน้อยๆ น้อยๆ น้อยๆ อ่อนๆ นี่จั่งว่าหน่อไม้ จั่งว่าหาหน่อไม้ ไป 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 เอามีดขุดเอา มันจะได้หน่อขาว ไปหากะโป่งบ่นี่ หากะโป่ง หากะโป่ง ทันได้ใหญ่ซ้ำ อีนางหลอก อีนางลายก็เอา ป่งละบ่ ป่งออกตามง่า นี่ก็หักเอา หน่อไม้ เอานำกันหลายผู้หลายคน โอ้ย ทางพี้พัดบ่ทันได้ออก ทันได้ป่ง ไปทางใด มันฝนตกห่ำแล้วก็บ่อ่อนอยู่บ่ ตกห่ำแล้วก็ยังบ่อ่อนอยู่ ไผๆ ก็หากินหน่อไม้หุ่น หน่อไม้ไร่หุ่นบัดนี้ ต่อไปก็สิกินหน่อไม้นางดิน โอ้ย หน่อน้อยแท้ ออกตามงาตามกกมันก็เอา ฝั่งนี้คือบ่ทันได้เห็น ยังบ่ออก ยังบ่ออก ขึ้นไปทางเขาพุ้นอีกบ่ เห็นบ่ เอา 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 แหนงหน่อไม้ไร่ โอ้ย ของเจ้ามันได้เต็มกระยังแล้วบ่ ของข่อยมันได้น้อยเดียว
เบิ่ง <laughs> อีนี้เพิ่นเลือกเอาอันใหญ่มาทั้ง
มันไม่เห็นพุ้น โอ้ หน่อไม้ หน่อไม้ พอแกงแล้ว
พอแล้ว
โอ้ย
มือดุได้สักถุงสองถุงได้สาม
งาม งาม งาม
ไม่ใช่ไปกินมันหลำ
กินแล้วมันกิน
ไป ไป ไป
ลง
นี่
ไม่มีได้เลยล่ะ
พอกินหมดละคน โอ้ย เห็นมีเหมยสตุนเอาเลาะไปจนโห โห ฮ้อนไห้ โห ไห้แม่กำ
หาอยู่หากิน นั่งลอกนั่งลาย ทางเตอพุ้นนะเนาะ ทางใต้พุ้นมันกำลังโป่ง ขึ้นมาข้างเทิงเพิ่นบ่เห็น มันฮ้อน มาตอนแดดตอนฮ้อน เอาทั้งถุงทั้งผ้าทั้งพายมา ขัดกระตากระหยังไปหาอยู่หากิน ได้หน่อไม้ ไม้หุ่น สี่กระดูกเกเดอยู่ หาเลาะไปเลาะมาเฮาก็บ่ได้เข้าคู่อัน พอได้อยู่ได้กิน สู่คนแล้วก็เมือ
จักแล้ว
ลอกไปทางพุ้นทางพี้
ตานี่มันมีเมินเลย อีทีมันมาเอามัน
<laughs> ออกตามงาตามพุ้น ไกลๆ พุ้นก็เอา กูหาไม่เห็นติ <laughs> หาบ่เห็น ทางพุ้นมันบ่ทันได้ออก หาแนวใดหาบ่เป็นติ มันออกตามงาตามนี่ละ มันไปหาเอาตามดินมันแล้วบ่เห็น โอ้ รถมีได้สามตี หลอกลงหาหน่อไม้ แล้วพี่มันปง ไฟไหม้ป่า ปุ่น มาลาบตับติบหาหน่อนางดินมัน ยังงาม มันจังขาวขาว ขาวขาวมัน อันนี้ผัดเขียวเขียวมัน เอาป้องมันพร้อม เอาป้องมันนำ มันบ่ทันได้ออกปานใด นี่ก็มีแต่หน่อน้อยๆ ดึงเอา ดึงเอา หักเอา หักเอา มันแกงใส่ แกงใส่ผักอีตู่ซาแงะ มันก็หอมหอม ไม้ไร่นี่มันกินได้คู่ยาม ไฟไหม้มันก็ออก มาหากิน นี่ละบ้านเฮากินจังซี่ละ หน่อน้อยหน่อเล็กมันก็เอา ออกมาจังซี่ละนี่ ตามงา ตามงา ตามแหนง ตามแหนง ตามแหนงมันก็เอาบัดเนี่ย เออ มันย่างไปทางพุ้นละ เออ นี่ออกตามนี่ หักเอา หักเอาแล้ว ออกตามเงี่ยงตามงามัน มันบ่ออกตามต้น ออกไปเบิด หากิน หากิน มันมีหน่อใหญ่หน่อน้อยก็เอา นี่หน่อแบบนี้นะ ขุดเอา ขุดเอาเบิ่งก่อน ใส่ละมีด ใส่ละมีด เอามาขุดเอาแน่นี่ มันกำลังออกอยู่นี่ ลี้อยู่นี่ ลี้อยู่ป่าพี้ก็ขุดเอา นี่มันก็ขาวแล้วนี่ หน่อนางดินมันแบบนี้ เขาเอิ้นว่าหน่อนางดิน กำลังสิพ่นขึ้นมาพุ้น 2-3 มื้อก็ มันก็หน่อขาวๆ มันล่ะนี่ พ่นขึ้นมานี่ โอ้ย ได้ยอดซ้ำ ขาวขาว โอ้ ส่ำนี้ก็ได้แล้วล่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ หาทั้งเห็ดทั้งหยังนี่ เห็ดก็เอาไปแกงใส่กันบ่ โอ้ย เห็ดกระด้าง เห็ดกระด้างออกตามขอน แกงใส่บ่เป็นดอก อันนี้ เห็ดกระด้างก็เอา แกงใส่นำกัน มันก็จั่งแซ่บ แต่บ่ทันได้ออก มาเด้อ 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 ลงมาฮอดพี้แล้วเด้อ พอได้อยู่ได้กินแล้วล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อ นี่พากันไปหาหน่อไม้หน่อไร หามาแล้วพอได้อยากได้กินแล้ว พอได้แกงมื้อแลง กินอิ่มแล้วล่ะ มันได้หลายแล้ว ไปไปไป พากันกลับ พากันกลับ หาหน่อไม้มาแล้ว โอ้ย ได้กินอาหาร ได้กินแกงหน่อไม้แซ่บละมื้อนี้เนาะ แกงใส่นางลอกนางลายนำ ไป พากันเมือเนาะ มาแล้ว มาแล้วพุ้น มานำกันสองสามคนพุ้นไป มาแล้ว พอได้อยู่ได้กินแล้ว พอ เมือแล้ว เมือแล้ว ได้บักหลายหนึ่งหน่อไม้ ตามป่าตามดงนี่ล่ะ ออกลูกมาแล้ว โอ้ยเนาะ มาตอนฮ้อนๆ ลงไปพู้นละ นำฮ่องนำห้วยพู้นละ พากันเมือ พากันเมือแล้ว ไปไปไป สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า มันได้อยู่ได้กินแล้วล่ะ ได้บักหลายหนึ่งพุ้น โอ้ เต็มกะต่าหนึ่ง สวัสดีค่ะ